สุขโข ปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันจันทร์วันนี้ ยี่สิบเอ็ด สค สิงหาคม หกหก นี้ ก็ รายการย่องเข้ ย่องเข้พเนจรก็ มีภารกิจมายังวัดวาอารามสำคัญแห่งนี้นะครับผม นั่นก็คือ วัด บ้านศาลา ตำบลบ้านเชิด อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับผม ซึ่งวัดบ้านศาลา ตำบลบ้านเชิด อำเภอพนัสนิคม เมือง ชลบุรีนี้ก็ถือว่าเป็น วัดเก่าแก่โบราณโบราณนะครับผม ตามประวัติกล่าวว่าวัดแห่งนี้ สร้างมาก็ ตั้งแต่สมัย ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นู่นนะครับผม ถ้าสร้างปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า วัดแห่งนี้ก็จะเป็น มีอายุ อานามมาร่วม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีนั่นเอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็จะเป็นช่วง รัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามนู่นนะครับผม ก็ถือว่าเป็นวัดวาอารามคู่ฟ้า แผ่นดินไทยแผ่นดินทองมา เกือบจะสองร้อยปีแล้วนั่นเองนะครับผม เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวบ้านศาลาอำเภอพนัสนิคมเมืองชลบุรีมานานแสนนานนั่นเอง เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมอยู่ภายใน วัดซิว่ามี สิ่ง อะไรที่ น่า เหมาะสมจะทำบุญทำกุศลนี่แหละครับผมจะได้ฝากเนื้อนาบุญอริยทรัพย์ไว้กับวัดวาอารามสำคัญอย่างนี้ก็คือวัดบ้านศาลานั่นเอง เมื่อเข้ามา บริเวณ หน้าวัดแล้วก็จะเห็นว่า วัดแห่งนี้ สะอาดสะอ้านร่มรื่นนะครับผม เรียกว่าเป็นที่พักพิงใจของศรัทธาญาติโยม ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ยามแรงๆเช่นนี้ เราจะสัมผัสกับธรรมชาตินะครับผม ได้ยินเสียงไก่ ไก่แจ้ของทางวัดนี่แหละครับผม ทั้งเสียงสุนัขด้วยนั่นเอง ด้านหน้าทางด้านนู้นจะเป็นพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์ของทางวัดนั่นเองนะครับผม สะอาด ร่มรื่น แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติยิ่งนักนั่นเอง จิตแท้จิตเดิมของเรานั้น ก็จะเป็น ธรรมชาตินี่แหละครับผม เราจะพบเห็นศิลปะอันสวยสดงดงามเป็นศิลปะประจำ ชาติไทยของเรานั่นเองนะครับผม พอดีเป็นช่วงยามแลงยามเย็นและฝนกำลังตกพรำๆ ทำให้ อากาศนั้นเย็นสบายล่ะครับผม วัดมีความสวยงาม ร่มรื่นสะอาดสะอ้าน แล้วก็เป็นช่วงเย็นด้วยแล้วก็ฝนกำลังพระพิรุณนี้พรมประพรมลงมาด้วยก็ทำให้เสริมความสงบ ความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาในหัวใจเราด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะวัดวาอารามนี้ อานุภาพของพระศาสนานั้น เรียกว่าทำให้ กงล้อพระศาสนาหมุนไปถึงที่ใด สถานที่แห่งนั้นก็จะร่มเย็นเป็นสุขนะครับผม จะคลายความทุกข์ความร้อน ให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนั่นเอง เป็นยาใจ เป็นยาวิเศษนี่แหละครับผม ด้านริมรั้ววัดก็จะมี เปรียบเสมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นี่แหละครับผม วัดนอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของ เอ่อพี่น้องชาวไทยชาวพุทธ ทั้งพี่น้องชาวพื้นที่บ้านศาลาพนัสนิคม แล้วก็พี่น้องชาวไทยชาวพุทธใน แหล่งต่างๆนะครับผมผมของประเทศเราก็จะ เรียกว่านอกจากเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วยังเป็น สถานศึกษาโรงร่ำโรงเรียนให้แก่บุตรธิดาของเรานั่นเองด้านหลังศาลาแดงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนล่ะครับผม คนนกไม่มีขน คนไม่มีความรู้ จะขึ้นสู่ที่สูงได้อย่างไรนั่นเอง ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับผม ศิลปะสวยสดงดงาม พอดีเป็นช่วงยามเย็น พระอุโบสถก็ปิดเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ด้านหน้าพระอุโบสถซึ่งติด รั้วติดถนนนี้ก็จะมีเปรียบเสมือนเป็น พิพิธภัณฑ์นี่แหละครับผม เราจะเห็นสมัยก่อนนี้ก็จะเรียกว่า กลองเพล นั่นเอง โบราณโบราณนั้น วัดวาอารามจะ ตีกลองในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นสัญญาณบอกว่าเป็นเวลาที่พระ พระคุณเจ้าในวัดวาอารามนั้นๆ จะได้ฉันเพลแล้วนั่นเอง ศรัทธาญาติโยมจะได้เตรียม กับข้าวภัตตาหารมา ถวายหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ในวัดนั้นๆนั่นเองนะครับผม เราจะเห็นว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เล็กๆย่อมๆแต่ว่าทรงคุณค่ายิ่งนัก จะเห็น การ เกวียน บรรทุกข้าวแบบโบราณโบราณนี่แหละครับผมทุกวันนี้ก็ลูกหลานยุคใหม่ก็จะไม่มีให้ชมกันแล้ว ไม้ก็เป็นไม้เนื้อดีนั่นเอง ยินดี ต้อนรับนะครับผม มาชมเกวียนบรรทุกข้าวการเดินทางสมัยแต่ก่อนนั้น ก็ต้องอาศัย ยานพาหนะนั้นก็คือเกวียนนั่นเองนะครับผม ทางวัดได้อนุรักษ์เอาไว้ เป็นประวัติศาสตร์ให้ลูกหลานอนุชนคนรุ่นต่อๆมา ได้พบได้เห็นว่า สมัยแต่ก่อนนั้น พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายของเรานั้นดำรงชีพ ด้วยวิธีการใด เป็นความชาญฉลาดของ บรรพบุรุษของเรานั่นเองนะครับผม ด้านหน้าพระอุโบสถ เราจะมองให้ลึกซึ้งละเอียดอ่อนก็นั่นก็คือศิลปะ วัฒนธรรม บรรพบุรุษของเรานั่นเองนะครับผมเรียกว่าสามารถจะอวดสายตาแก่ชาวโลกได้นั่นเอง ความอ่อนพริ้ววิจิตรพิสดารนี้ จรรโลง สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนี่แหละครับผม ด้านข้างพระอุโบสถประดิษฐาน อ, องค์พระศิวลี ซึ่ง เป็นอริยสาวก ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงยกย่องให้เป็นเลิศ เกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์นี่แหละครับผมไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนนั่นเอง ถึงขนาดใน ครั้งพุทธกาล พระถึงห้าร้อยรูปจะออกประกาศพระศาสนาแต่ก็เกรงว่า จะ การขบฉัน บิณฑบาต จะไม่สะดวก จึงกราบทูลพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ ทรงประทานคำแนะนำว่าให้นิมนต์องค์พระศิวลี ไปกับคณะด้วย เท่านั้นแหละครับผมการเวลาผ่านมา คณะพระภิกษุสงฆ์ทั้งห้าร้อยรูปแล้วได้กลับมากราบทูลพระพุทธองค์ ว่า เมื่อได้องค์พระศิวลี ไปประกาศพระศาสนาด้วยนั้นไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนอาหารการกินขบฉันนั้นเรียกว่า เหลือกินเหลือใช้ไม่อดไม่อยากนั่นเองเป็นเหตุอัศจรรย์ยิ่งนักนั่นเองนะครับผม ทำให้ ศรัทธาญาติโยมและสาวกทุกยุคทุกสมัยนั้น จึงได้ ทราบจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์ว่า ด้วย บุญญาบารมี การสั่งสมบารมีทานขององค์พระเสวลีนั้นบารมีทานเต็มแล้วนั่นเองนะครับผม จึงไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนั่นเองไม่ว่าจะไปสถานที่แห่งใดนะครับผม ของขบใช้ เหลือเฟือนั่นเอง เป็น คติเตือนใจให้เราศรัทธาญาติโยมได้มันบำเพ็ญทานนั่นเองนะครับผมทาน ทำให้รวย ศีล ทำให้สวย สมาธิภาวนาทำให้มีสติปัญญาดีนั่นเองนะครับผม หน้าบันพระอุโบสถนี่นะครับผม ก็จะมี ข้อความประวัติศาสตร์เขียนเอาไว้ว่าเริ่มสร้าง พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหนึ่ง หรือสอง สี่เก้าเอ็ดนั่นเองนะครับผม สองสี่เก้าหนึ่งปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก การเวลาผ่านมานั้นออยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าปีผ่านมาแล้วนะครับผม เจ็ดสิบห้าปีก็เรียกว่าเลย ครึ่งศตวรรษเข้ามาแล้วนั่นเอง นะครับผมก็ถือว่าเป็นอ ของ มรดก วัฒนธรรมไทยมรดกทางพระศาสนาซึ่งมอบไว้ให้แก่ลูกหลาน ทุกรุ่น นั่นเองนะครับผม ความงาม ศิลปวัฒนธรรมต่างๆนี้ลูกหลานทุกรุ่นก็จะได้พบได้เห็นว่าบรรพบุรุษของเรานั้นได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆไว้ให้กับอนุชน คนรุ่นหลังได้พบได้เห็นและก็ภาคภูมิใจในความเป็นไทยด้วยนั่นเองนะครับผม ด้านหน้า ประตู โบสถ์ ประตูพระอุโบสถ ในซุ้มเรือนแก้วก็จะประดิษฐานพระพุทธรูป ปางถวายเนตรนั่นเองนะครับผม สำหรับศิลปะพระพุทธรูปปางถวายเนตรนั้น ตาม ตามตำนานสมัยพุทธกาลนั้นกล่าวเอาไว้ว่า ครั้งเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ สำเร็จเป็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้ว พระองค์ ยืน อยู่ใต้ร่มโพธิ์นะครับผม เป็นเสวยวิมุตติสุขอยู่ถึงเจ็ดวัน จากนั้นจึงได้เสด็จออกมา จากใต้ร่มโพธิ์ แล้วก็ผินพระพักตร์หันหน้าไปทาง ต้น โพธิ์ตรัสรู้นั่นเองนะครับผมแล้วพระองค์ก็ทรงลืมพระเนตรมองไปที่ต้นโพธิ์ที่พระองค์ทรงประทับนั่ง แล้วก็บรรลุโมกขธรรม นั่นเองนะครับผมจึงเป็นที่มาของคำว่าปางถวายเนตร ตามที่ผู้รู้บางท่านให้คำแนะนำมานี่แหละครับผม เพราะฉะนั้น ต้นโพ ต้นโพจึงเป็นต้นไม้ เรียกว่าคู่กับพระพุทธศาสนาของเรามาแต่ครั้งพุทธกาลนั่นเอง นะครับผม เป็นสัญลักษณ์ของ พระศาสนาด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นต้นโพนี้จึงเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้มงคล ที่ประดิษฐานอยู่ในวัดวาอารามต่างๆ ทั่วทั้งประเทศไทยนั่นเองนะครับผม ทางด้านหลังพระอุโบสถสดนี้ก็จะเห็นต้นไม้ คู่มากับวัดแต่โบราณโบราณอายุก็นับร้อยร้อยปีนั่นเองนั่นก็คือนี่แหละครับผมเป็นต้นไม้ ลักษณะเป็นต้นมะขามยักษ์นั่นเอง ต้นมะขามนี้จะเจริญเติบโตช้านะครับผมเราเห็นต้นมะขามอย่างนี้หาดูได้ยาก อายุแยะแล้วนะครับผม ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม อยู่ดีมีแฮง ก็ขอกราบเรียนเชิญปักหมุดมาที่ วัดบ้านศาลาแห่งนี้ มาร่วมกันทำบุญสร้างอริยทรัพย์นะครับผม ฝากไว้ในพระพุทธศาสนา นั่นเองเรียกว่าเติมตะเกียงน้ำมันชีวิตให้แก่เราคนที่เรารักและครอบครัวของเรานั่นเองนะครับผม ขณะนี้ศรัทธาญาติโยม ก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับผม นี่แหละครับผมวัดวาอารามของเรานั้นเป็นที่พึ่ง ศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาญาติโยมมาแต่โบราณโบราณปัจจุบันและอนาคตเบื้องหน้านั่นเองนะครับผม เรียกว่าถ้าลูกหลานของเรานั้น ผู้หลักผู้ใหญ่พาเข้าวัดวาอาราม จะหมอบราบคาบแก้ว ทำให้กิริยามารยาทนั้นอ่อนโยนนะครับผม ช่วง พระอาทิตย์จะตกดินนี่แหละครับผม ก็มีศรัทธาญาติโยมเรียกว่าหลายๆท่านกำลัง มาร่วมบุญร่วมกุศล กันนั่นเอง นะครับผม สุโข ปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญ นำสุขมาให้ ในช่วงท้ายนี้ก็ขอความสุขความเจริญ รุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม จงบังเกิดแด่ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในขณะนี้โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ เอารถ ห้านาที ห้าหกสองเช้าไว้ เราเป็นตัวปัญหาประตูตรงนี้ ว่าไปที่สี่แล้ว เราจะได้แบ่งมันไหม เนี่ยเป็นทำเนี่ย ใจก็